วิดีโอนี้นำเสนอการทดสอบ Contact Resistance กับเครื่อง Omicron CPC 100 การทดสอบ Resistance Measurement การทดสอบนี้คือการทดสอบเพื่อหาค่าความต้านทานในจุดต่อต่างๆ ตัวนำต่างๆ เช่น จุดต่อของ busbar หน้าสัมผัสของเซอร์กิตเบรกเกอร์หรือสวิตช์ใบมีด ซึ่งจุดต่อนั้นๆ จะมีค่าความต้านทานที่ต่ำมากๆ โดยหลักการทำงานคือ เครื่อง CPC 100 จะทำการจ่ายกระแส DC ให้กับอุปกรณ์ที่จะทำการทดสอบ และวัดแรงดันตกคร่อมที่จุดต่อนั้นๆ แล้วนำมาคำนวณหาค่าความต้านทานของจุดต่อที่ทำการทดสอบ เตรียมการทดสอบ ในขั้นตอนนี้ทำการโค้ด DS และโค้ดเบรกเกอร์ จากรูปแสดงการเชื่อมต่อของ busbar Disconnecting Switch และ Circuit Breaker ขั้นตอนการติดตั้งปลั๊กเพื่อต่อสายทำการทดสอบ เมื่อต่อสายเสร็จแล้วไปที่เครื่องเพื่อเริ่มทำการทดสอบ ในขั้นตอนนี้ให้เลือก Insert Card และมาเลือกที่ Resistance ถ้าต้องการเปลี่ยนชื่อการ์ดทดสอบ ให้เลือก Rename Card ในช่อง Range เป็นช่อง Output ให้เลือก DC 400 แอมป์ ช่อง iTest เป็นการกำหนดกระแสที่จะใช้ในการทดสอบ ช่อง Rmin จะแสดงค่าความต้านทานต่ำสุดที่เครื่องสามารถวัดได้ และช่อง Rmax จะแสดงค่าความต้านทานสูงสุดที่เครื่องสามารถวัดได้ เมื่อทำการทดสอบเสร็จสิ้นแล้ว ในช่อง IDC เครื่องจะแสดงค่ากระแสที่ใช้ในการทดสอบ ช่อง VDC เครื่องจะแสดงแรงดันตกคร่อมที่วัดค่าได้ และในช่อง R เครื่องจะแสดงค่าความต้านทานที่เครื่องคำนวณได้ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ